ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เราไม่สามารถจะเดินไปได้โดยลำพังนะครับเราต้องมีเพื่อนเราต้องมีคนคอยคิดคอยชี้แนะคอยตักเตือนนะครับบางทีเราอาจจะหลงไปเพ้อไป อาจจะมีคนชมเรามากมายนะครับก็ต้องมีคนคอยสะกิดแล้วคนที่สะกิดเราได้ดีที่สุดก็คือคนข้างกายคือคนที่อยู่ในครอบครัวเรา
เออ ช่วงมุมมองแห่งรัก กลับเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะครับ <coughs> ช่วงนี้เป็นช่วงมุมมองแห่งรักนะฮะช่วงนี้ผมต้องทำตัวสงบเสงี่ยมสักเล็กน้อยนะครับหมอต้อเพราะว่าวันนี้เป็นมุมมองแห่งรักของ <coughs> ท่านนายพลตำรวจ ท่านหนึ่งครับมีความสำคัญมาก เรียบร้อยหรือยังครับ
แหมจะต้องคอยดูนะคะว่าคุณฮาร์ทจะสงบเสงี่ยมไปได้นานสักแค่ไหนนะคะเพราะว่าที่จริงแล้วนายตำรวจท่านนี้นะคะท่านมีอีกบุคลิกหนึ่งค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วท่านอยู่หน้าไมค์และหน้าจอทีวีซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ครับ หืม โอ้เหรอครับ
แล้วก็เป็นขวัญใจของนักข่าวสาวๆทั้งหลายประจำที่กรมตำรวจนะคะนอกจากนี้ยังเป็นนายพลหนุ่มที่รูปหล่อมากนะคะ
โอ้ โอ้โห รูปหล่อเข้ากับสาวๆได้ดีฉะนั้นผมทำตัวสบายๆเหมือนเดิมดีกว่านะครับ
ค่ะ
<laughs> แต่ถ้าพูดถึงความหล่อแล้วท่านผู้นี้หล่อไม่เป็นรองใครนะครับอย่างผมเนี่ยสบตากับท่านถ้าเป็นผู้หญิงนี่โอ้โหรับรองอ่อนระทวยเป็นที่พึ่งไปแล้วครับขอต้อนรับท่านพลตำรวจตรีพงศพัศ พงษ์เจริญโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อครับสวัสดีครับ
ถือเป็นแขกรับเชิญที่เป็นตำรวจท่านแรกไหม
ขอต้อนรับ ท่านแรกเลยถูกต้อง
นะคะ
ที่ผ่านมามีทหารมีสสสวแต่นี่พี่พงศพัศนี่เป็นตำรวจท่านแรกเลย
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนตำรวจทั้งสองแสนกว่าคนทั่วประเทศแล้วกันครับ
นี่
แต่คำถามนี้ต้องถามเลยค่ะเพราะ
ครับ
อะไรครับ
ว่ามันมีคำโบราณเราได้ยินมาตลอดว่า
ครับ
รถไฟ
โอ้ครับ
เรือเม
ลิเก
ยี่เกแถมด้วยตำรวจ
โอ้
ครับ
เขาว่า
สุดยอดสี่อภิมหา
<laughs> ไปที่ไหน
เจ้าชู้
ต้องเจ้าชู้จะต้องไปมีภรรยามีเล็กมีน้อยเอาไว้ในที่ต่างๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้รถไฟก็เป็นรถไฟฟ้าไปแล้ว
ครับ ครับ
อ่า
เรือเมล์ก็คงไม่มีแล้วมั้งคะเป็นเรือบินไปแล้วยี่เกก็เปลี่ยนเป็นนักร้องแล้ว
เป็นระบินไปแล้วพี่ อ่าอุ้ยนักร้องก็ผมก็เข้าขายนะฮะ อ้าวตายแล้วครับ
แต่ตำรวจนี่ยังอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่ยังอยู่อ่า
นะคะ
คือคืออย่างไรตำรวจก็จะต้องยังอยู่คู่สังคมต่อไปนะครับแต่ว่าพฤติกรรมที่บอกถึงคน
ยังอยู่ แน่นอนครับ
สามสี่ กลุ่มนี่นะครับ
ครับ
เราจะเห็นว่าเป็นคน สามสี่ กลุ่มที่สมัยก่อนต้องโยกย้ายอยู่ตลอดเวลา
อ่า
จะเห็นได้ว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้รับราชการตั้งแต่ที่หนึ่งจนเกษียณอายุราชการนะครับ
อยู่ที่เดียวไม่ใช่
ก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยนะครับนี่คงจะเป็นที่มาที่ไปนะครับแล้วความจริงตำรวจที่หมุนไปเรื่อยๆก็ไม่ใช่ว่าจะไปมีแฟนเรื่อยๆนะครับอาจจะมีคนรักชอบพอแต่ไม่ถึงกับว่าแต่งงานแล้วไปแต่งอีกแต่งอีกแต่งอีกคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็ว่าคงจะเป็นมุมมองของคนสมัยก่อนนะครับที่เห็นนะสามสี่อาชีพนี้
อืม ครับ ครับ
มีการเคลื่อนไหวนะครับก็อาจจะไปที่ใหม่อาจจะเหงาภรรยาอยู่อีกที่หนึ่งก็อาจจะไปมีแฟนก็คงจะเปรียบเปรยอย่างนั้นแต่ปัจจุบันเนี่ย
อืม
ความเรียกว่าการดำเนินการอย่างไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันน้อยแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
นะครับอาจภรรยาจะติดตามด้วยโทรศัพท์มือถือเธออยู่ที่ไหนอย่างไรมันมันยากละยากละยากละเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็ก็จะยากขึ้นครับ
เออ ทำงานอยู่ สัญญาณไม่ชัดนะ
ครับก็ก็จะเป็นอย่างนั้นครับก็เป็นอย่างนั้นครับสมัยก่อนอาจจะมีลักษณะอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
เออครับ
คือไปแล้วหายไปเลย สามสี่ เดือน
ครับ
หายไปเลยสองปีกว่าจะย้ายกลับมาอีกทีหนึ่งตามกันก็ไม่ได้นะครับการจราจรก็ลำบากอยู่ในท้องถิ่นธุรกันดารแต่ปัจจุบันนั้น
อืม เดี๋ยวนี้ดีขึ้น
ผมว่าดีขึ้นครับดีขึ้น
คราวนี้ในฐานะที่วันนี้เชิญพี่พงศพัศมาเป็นตัวแทนของตำรวจสองแสน
ครับ
ค่ะ
กว่านายทั่วประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
ชีวิตครอบครัวตำรวจ โดยรวมเป็นยังไงบ้างครับ
ค่อนข้างจะแตกต่างครับเพราะว่าชีวิตตำรวจนั้นส่วนใหญ่เลยนะครับเกินกว่าประมาณ
อืม ครับ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำงานอยู่ในสนามที่เราเรียกกันคือเป็นสายตรวจในการที่จะระมัดระวังป้องกันอาชญากรรม
อืม โอ
โอกาสที่จะปะทะกับคนร้ายโอกาสที่จะเจอกับหรือเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับ
้ อืม
อีกส่วนหนึ่งก็งานตำรวจเป็นงานที่ไม่ค่อยมีเวลาแน่นอน นะครับเป็นงานที่ค่อนข้างจะผูกพันเข้าเวรแปดชั่วโมงมีการตั้งด่านแล้วมัน
อ่า
เอาเวลาที่จะเหลือกับกับลูกภรรยาเนี่ยน้อยมาก
น้อย
คือเป็นอาชีพที่ที่เราอาจจะเห็นแค่ผิวเผินอาจจะไม่รู้สึกอะไร
ครับ
แต่ถ้าเราเป็นคนในเนี่ยผมผมเรียนยืนยันเลยว่าครอบครัวตำรวจเนี่ยเป็นครอบครัวที่ลูกกับภรรยาจะเหงามาก
โอ้
นะครับเพราะว่าหลังจากที่คุณพ่อออกไปทำงานเนี่ยการกลับบ้านเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะรู้เลยว่าพ่อจะกลับเร็วกลับช้าแล้วก็ช่วงวันหยุดเนี่ยส่วนใหญ่ กะละวันเสาร์นี้จะพาลูกพาภรรยาไปทานข้าวดูหนังนะครับตามตามเรียกว่าครอบครัวพ่อแม่ลูกแต่ว่า
ครับ ใช่
เดี๋ยวก็มีเหตุเดี๋ยวก็มีอะไรก็ต้องไปอีกแล้วเพราะนั้นคนที่เป็นเป็นลูกเป็นเมียตำรวจเนี่ยเป็นคนที่ต้องทำใจอย่างยิ่งเลย
โอ้ อืม
ตั้งแต่ก่อนคิดจะแต่งงานเลยนะครับบางคนเนี่ยคิดแล้วคิดอีกครับเอ๊ะแต่งหรือไม่แต่งดีแต่ว่าในที่สุดจะร่วมหัวจมท้ายกับกับคนที่เป็นตำรวจเนี่ยก็ถือว่าต้องมีความอดทนสูงสุด
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะพบกับความผิดหวังได้ตลอดเวลาเกิดจากความสูญเสียเกิดจากการพิการนะครับหรืออาจจะต้องอยู่ดีๆเนี่ยทำงานอยู่กรุงเทพอยู่ดีเอาย้ายไปนู่นอีกแล้วย้ายไปนี่อีกแล้ว
อืม ครับ อืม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 
ครอบครัวเนี่ยลำบากมากในเรื่องของการเรียนของบุตรของธิดานะครับต้องย้ายตามคุณพ่อไปตลอดเวลา
โอ้โห ครับครับ อืมนะฮะ
สงสัยต้องถามเคล็ดลับนะคะเพราะว่าก็เป็นที่เปิดเผยและเป็นที่ทราบว่าท่านแต่งงานแล้วแล้วก็มีบุตร
ครับ ครับ ครับผมครับถูกต้องครับ ครับมีบุตรครับมีบุตรมีธิดาครับ
นะคะ แล้ว มีนะคะแล้วก็ต้องก็ต้องอยู่ในภาภาวะอย่างนี้เหมือนกันก็คือทำงานไม่แน่นอนทำงานค่อนข้างหนักช่วงหลังก็จะเห็นท่านอยู่หน้าจอค
ครับ ครับ ครับ
อืม
่อนข้างบ่อยนะคะ
ครับ ครับ
อาจจะต้องถามเคล็ดลับว่า เวลามีชีวิตครอบครัวอย่างนี้ภรรยาเนี่ยค่ะคนเป็นภรรยา
ครับ
เขาภรรยาท่านจะเล่าให้ฟังไหมคะว่าเขาทำใจยังไงหรือว่าเขาทำยังไงถึงอยู่ได้กับชีวิตครอบครัวที่มีสามีเป็น
ถูกต้องครับ คือ ครับ ครับคือ
มา
ตำรวจ
ที่บ้านพี่พงศพัศบ้างอ่
ครับ
อ่าแล้วดูแลลูกอีกสอง
า
คือคือชีวิตการแต่งงานชีวิตสมรสก็เหมือนการเดินทางนะครับ
คนเนี่ย ค่ะ
อืม
แต่ว่าบางคนก็อาจจะราบเรียบนะครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะบนเส้นทางที่ขรุขระหน่อยอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับครอบครัวตำรวจก็อย่างที่ผมกราบเรียนตั้งแต่เบื้องต้นนะครับเวลาน้อย
ครับ อ่าครับ ครับครับ อืม
แล้วก็ไม่ค่อยเป็นเวลานะครับแล้วยังมีพ่วงด้วยบางคนก็เจ้าชู้อีกนะครับบางคนก็อะไรมันเป็นลักษณะของภาพพจน์ที่ได้ยินได้ฟังมานานเพราะฉะนั้นสุภาพสตรีที่ตัดสินใจแต่งงานกับตำรวจเนี่ยผมผมไม่ใช่ว่าเป็นสุภาพสตรีที่พิเศษนะครับแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
ต้องต้องทำใจในหลาย ๆ ส่วน
อ่า
ครอบครัวผมเองก็ไม่ผิดกับครอบครัวของตำรวจโดยทั่วไปนะครับเป็นครอบครัวที่สามีที่เป็นตำรวจก็ต้องทำงานอย่างเงี้ยล่วงเวลาซะเป็นส่วนใหญ่นะ
โอ้ครับครับ
ค่ะ
ครับเป็นทำงานที่ไม่มีเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ภรรยาจะต้องเข้าใจจะต้องเห็นใจก็คือว่าโอเคละต้องเข้าใจแล้วว่าเขาเป็นตำรวจจะโดยเนื้อแท้จะโดยอะไรก็ตามนะครับคือมองสามีมองคุณฮาร์ทมองคุณหมอมองผมเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งแต่เขาก็ต้องมองในฐานะที่เป็นตำรวจด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ อาชีพอ่าอ่า
นะครับเป็นอาชีพอันนี้นี่อันนี้ถือว่าสำคัญ
ครับ
ถ้ามองเฉพาะส่วนตัวว่าเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยมีปัญหา
อันนี้ ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเอาอาชีพเข้าไปบวกเนี่ยเขาอาจจะมีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น
โอ้ เข้าใจแล้ว
ครับ
แต่ของพี่พงศพัศนี่
อาจจะต้อง
ครับ
ผมบอกได้เลยไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดายังไงบอกให้เลยเจรไนเลยนะ
ครับ
อะฮะ
อย่างแรกเลยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสูง เป็นคนที่มีบุคลิกดีหน้าตาหล่อคารมนี้โอ้โหอีกต่างหาก
อืม อือฮึ แล้วออกสื่อเยอะ เป็นที่รู้จัก
นี่ นะฮะ
มีชื่อเสียงไม่น้อยทีเดียว
ถ้าเปรียบถ้าเปรียบเป็นอาหารนี่เรียกได้ว่าเป็นอาหารสำเร็จรูปครบพร้อมทุกอย่างอย่าเพิ่งลอยนะพี่อย่าเพิ่งลอย
ยังไม่ลอยยังไม่ลอยครับยังไม่ลอย
คราวนี้ จากนักวิเคราะห์นักจิตวิทยาอย่างคุณหมอต้อบอกเลยว่า
ครับ
บุรุษประเภทนี้อยู่ในประเภทที่มีอัตราเสี่ยงสูง
ครับ
เอ๊ะเสี่ยงอะไรที่อาจจะถามเสี่ยงที่อาจจะมีเขาเรียกผู้ช่วยภรรยา
ครับ
อย่างนี้
ความจริงนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่อยู่ที่เราเท่านั้นนะครับนะครับแล้วก็ครับ
อ๋อตบมือข้างเดียวไม่ดังนี่
ถูกต้องครับอยู่อยู่อยู่ที่เราว่าเราเราต้องการอะไรในชีวิตนะครับ
ยอด ครับ
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยมีความมีเป้าหมายในชีวิตหมดคุณฮาร์ทมีคุณหมอมีผมมีนะครับ
แน่นอนครับ
แล้วก็เป้าหมายบางอย่างก็ไปง่ายไปยากนะครับแต่ว่าเรื่องของครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่เราไม่ไม่สามารถจะลองผิดลองถูกได้นะครับทันทีที่เราติดตัดสินใจมีครอบครัวนะครับเราก็มีลูกนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับ
อืม อืม ครับ นะครับครับ
สำหรับตำรวจอย่างผมนั้นเผอิญเรามีอาชีพที่ค่อนข้างจะเห็นสภาพปัญหาของครอบครัวเนี่ยค่อนข้างมาก
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นหาสภาพครอบครัวของผู้ใต้บังคับบัญชาก็ดีนะครับหรือคนที่อยู่เหนือขึ้นไป
อ๋อ ครับ
รวมถึงปัญหาที่เกิดจากเด็กที่มีสภาพปัญหาครอบครัวแล้วมาประกอบอาชญากรรม
เข้าใจละอ่า
นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้สอนเราสอนเราเยอะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่เราทำเนี่ยเราเราไม่สามารถที่จะแกล้งทำให้ครอบครัวเรามีความสุขได้แต่เราต้องทำให้ครอบครัวเราเนี่ยมีความสุขจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้อง
จริงๆเลย
อืม
ทดแทนให้กับภรรยาให้กับครอบครัวเราเนื่องจากเรามีเวลาน้อย
ค่ะ
เนื่องจากที่เราไม่สามารถจะให้เวลาเต็มนั้นเราให้อย่างอื่นได้ให้ความรักได้ให้อะไรได้ให้ความอบอุ่นได้
อืม ครับ
เราก็ทดแทนกันไปแต่ว่าไม่ใช่ว่าครอบครัวเราจะราบรื่นซะทีเดียวนะครับแน่นอนครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องอดทนครับคุณฮาร์ทครับคุณหมอครับแต่ว่าอดทนเนี่ยหมายว่าอดทนไม่ใช่จำใจอดทนนะครับอดทนหมายว่าแน่นอนครับคนที่มามาจากสองบุคลิกจากสองพื้นฐานจากสองครอบครัวเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่จะประสานสัมพันธ์กันได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาจริงๆ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านไป
อืม
จะดีจะไม่ดีจะอะไรเกิดขึ้นเนี่ยวันเวลามันจะกลืนกินไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าเราสามารถอยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้
อืม
เรารู้ว่าเราจะเดินทางไปอย่างไรเราต้องการทำให้ครอบครัวเราเป็นอย่างไรเราอยู่ได้ถึงแม้บางครั้งเนี่ยมันจะสาหัสสากรรจ์แต่ว่า ด้วยความอดทนด้วยความรอบรู้ด้วยการมีสติด้วยการอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดำรงสภาพความเป็นครอบครัวได้อย่างไรก็ตามเนี่ยเหมือนกับเราไปเที่ยวคุณฮะนะครับการที่มีความรักใหม่ๆก็เหมือนขาไปเนี่ยแหละครับมีความสุขสนุกสนานระหว่างไปเที่ยวระหว่างอยู่กันก็อาจจะมีดีบ้างไม่ดีเหมือนไม่เหมือนกันขากลับจากการท่องเที่ยวอาจจะเพลียๆหน่อยแต่ว่าในที่สุดเนี่ยบั้นปลายชีวิตเนี่ยเมื่อเรากลับถึงบ้านเราก็จะมีความสุข
ครับ อ
อ
ครับครับ
ืม
า
พูดจากประสบการณ์เห็น
ค่ะ
ครับ
ตัวอย่างของเพื่อนๆนะฮะทั้งเพื่อนแล้วก็ลูกน้องมาแล้วมันเลยรู้ดี
ค่ะ ก็มีคำถามอีกอันคุณฮาร์ท
ครับ
ครับ
ที่มีคนอยากทราบมาก
ฮะ
เนื่องจากว่า คุณพงศวัสดิ์เป็นโฆษกตำรวจ
ครับ
อ่า
ใช่ไหมคะ ก็ปรากฏในสื่อก็จะเป็นเหมือนกับเป็นภาพลักษณ์ที่คนเห็นผ่านทางสื่อว่า
เป็นมิตร
เป็นมิตรเป็น
กับประชาชน friendly
เป็นท่านที่เวลาพูดจะมีความนุ่มนวลนะคะแล้วก็ค่อนข้างมีความสามารถมีศิลปะในการพูดค่อนข้างดีนะคะ
อ่า ครับ
ก็มีคนอยากรู้ว่า จริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นด้วยไหมคะ หมายถึงว่าเป็นเพราะบุคลิกมันสอดคล้องกับการมาเป็นโฆษกก็เลยเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้
ครับ
หรือว่าที่จริงมีบุคลิกบางอย่างที่ต่างจากที่เห็น
ความความจริงผมก็เติบโตมาจากการเป็นนักเรียนเตรียมทหารนักเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ
<laughs> ออกไป ค่ะ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าขึ้นที่มันมาจากจิตใจครับถ้าถ้าจิตใจเราดีเรามองโลกในแง่ดีนะครับเรา
อืม
อ๋อ
อือฮึ
เราเราก็ไม่ไม่เคร่งเครียดกับอะไรมากสักทีเดียวเนี่ยมีเรามีทุกข์เราก็รับได้นะครับมีสุขเราก็ไม่สุขจนเกินไปนะครับคือทุกชีวิตของคนเราทุกอาชีพก็มีขึ้นมีลงนะครับมีเกิดมีดับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อไม่เหลิงอ่า ครับ ครับ
ถ้าเราเดินสายกลางไปเรื่อยๆเนี่ยเราเราก็มีความสุขเท่าที่สถานภาพของเราจะมีได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถ้าถ้าจิตใจเราดีเรามองโลกในแง่ดีเรามีทุกคนเป็นเพื่อนเนี่ยนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะออกมาดีครับเหมือนกับปัญหาในครอบครัวถ้ามีขึ้นถ้าเรามองภรรยาเราฐานะที่ว่าเขาเป็นคนดีเขาเป็นแม่ของลูกเนี่ยครับเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยในในที่สุดสิ่งต่างๆเหล่านี้จะมีความสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดครับครับ
อืมชีวิตพี่มีบู๊บ้างไหมครับเป็นโฆษกตำรวจนี่มันต้องชักปืนเอ้ยยึดอะไร
ครับ ครับ ครับสมัยอยู่อยู่โรงพักก็ก็ทำฮะก็ทำก็
เลยฮะ
อ่
ทำงานติดตามคนร้าย
อ๋อ
า
ต่างๆก็เป็นเป็นเป็นอาชีพที่ที่เราต้องผ่านกันมาทุกคนนะครับผ่านน้อยผ่านมากก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า
อือฮึ ค่ะ
ครับ
ทุกชีวิตเนี่ยทุกประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยสอนสอนเรามากนะครับแต่ว่าการดูรายการอย่างนี้การอ่านหนังสือก็มีส่วนช่วยได้ครับในการที่จะดูชีวิตของคนอื่นแล้วมาเทียบเคียงกับชีวิตของเราเอง
อืม โอ้ยอด
ดูปัญหาของคนอื่นแล้วมาแก้ปัญหาของเราก็เป็นประโยชน์ครับหรือว่าดูแนวทางที่เป็นประโยชน์ของคนอื่นแล้วมาปรับใช้กับแนวทางของเราก็เป็นประโยชน์อีก
ค่ะ
ครับ
นั้นทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เราไม่สามารถจะเดินไปได้โดยลำพังนะครับเราต้องมีเพื่อนเราต้องมีคนคอยคิดคอยชี้แนะคอยตักเตือนนะครับบางทีเราอาจจะหลงไปเพ้อไป อาจจะมีคนชมเรามากมายนะครับก็ต้องมีคนคอยสะกิดแล้วคนที่สะกิดเราได้ดีที่สุดก็คือคนข้างกายคือคนที่อยู่ในครอบครัวเรา
อ๋อ
อ
โอ้
เพราะว่าคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีคนอื่นๆเนี่ยยกเราแต่ว่าคนในครอบครัวอาจจะสะกิดเราเ
า
อืม
พราะว่าเป็นการสะกิดจากความจริงใจนะครับหรือว่ายามที่เราทุกข์เราป่วยก็ก็ก็มีคนในครอบครัวเท่านั้นที่มาอยู่ข้างเตียงนะครับอันนี้เป็นสัจธรรมจริงๆซึ่งเราเราก็พบมาแล้วกับทุกคนนะครับยาม
อืม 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 ครับ
ค่ะ
รุ่งเรืองยามมั่งมียามตกทุกข์ได้ยากเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้คนที่ไม่หนีเราไปไหนก็คือคนตรงนี้แหละครับครับ
อ่า
อืม
พี่เขาบอกเคยบู๊หลังๆนี่ไม่ค่อยบู๊แล้ว
ครับ
กระสุนด้านหรือยัง <laughs> ยังใช้ได้อยู่ไหม
ครับยังใช้ได้ครับยังใช้ได้ครับครับ
เอาละครับ
อาจจะมีมุมมองหนึ่งที่อาจจะเป็นสาวๆฝากมาถามนะคะ
ครับ
อ้าวว่าไง
เพราะว่า ในตำรวจเนี่ยจะมีอันนึงคือมีเครื่องแบบ
ครับ
อ่า
ซึ่งส่วนใหญ่สาวๆจะชอบเครื่องแบบเวลาเวลาที่มีคนใส่เครื่องแบบนะคะก็จะมีสาวๆมาติดพันเพราะว่ามาหลงในเครื่องแบบ
ครับ ครับครับ ครับ
อืม
จะมีข้อคิดสำหรับสาวๆทั้งหลายที่หลงไหลกับเครื่องแบบบ้างไหมคะ
อ่า
ครับจริงๆจริงๆแล้วเครื่องแบบก็เหมือนชุดอื่นๆนะครับแต่ว่าต้องต้องยอมรับครับคุณฮาร์ทครับคุณหมอครับว่าจริงๆเครื่องแบบก็เป็นสิ่งที่เป็นเป็นสิ่งภายนอกที่หุ้มห่อและทำให้เราติดอกติดใจได้เหมือนกันนะครับแต่
ค่ะ อืม
อืม
ว่าถ้ามองลึกลงไปนิดก็จะดีครับ
ค่ะ
ตรงนั้นก็เป็นเป็นส่วนภายนอกนะครับ เพราะถ้าเครื่องแบบแล้วก็จิตใจดีด้วยภายในดีก็ยิ่งดีกันไปใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าถ้าดูเครื่องแบบเรารักเนี่ยไม่เป็นไรเราผมก็อยากให้คนเนี่ยชอบตำรวจรักตำรวจอยู่แล้วนะครับแต่ว่าดูเข้าไปอีกนิดนึงว่าเขาเป็นคนอย่างไรก็ก็จะทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นถ้าท่านในที่สุดจะต้องไปมีครอบครัวคนในเครื่องแบบครับ
อ่า ค่ะแหม
น่า แหมวันนี้สุดยอดนะฮะถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะสำหรับการเชิญผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มาพูดคุยเอ
<chuckles> เป็น มุมมองครั้งแรกของเรากันนะคะ
อ อย่างนี้ต้องเชิญตำรวจมาเยอะๆแล้วนะ
ถูกต้องครับ
<laughs> ต้องผ่านพี่พงศพัศ
ค่ะ
<laughs> ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ
ขอบคุณครับ
พลตำรวจตรีพงศพัศ พงษ์เจริญนะครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ